พักหนัง
みんなみんなみんな叶えてくれる。不思議なポッケで叶えてくれる。
โดราเอมอน
自由に
การ์ตูนหนังของช่อง 9
飛びたいな。はい、タケコプター。
โอ้ เรื่องนี้เด็กชอบใหญ่เลย ด้วยพลังแห่งจันทราขอแปลงร่างเป็น พร้อม เรื่องนี้เราชอบมากเลยเสมาฮู ช็อกกา เก่งจังทำได้ตั้งหลายอย่างเนี่ยคนมันเก่งงั้นนะ
โอ้ย ทำไปได้นะ
โอ้ยตายเฮงเจียตกอับ
นี่ขอโทษฟังเสียงท่านี้หน่อย ไอ้ลิงน้อย ไอ้ลิงฟันน้ำนมพึ่งขึ้น ไอ้ลิงฝึกหัด ไอ้ลิงเด็กเมื่อวานซืนออกข่าวอะไรอ่ะ
อ๋อผมเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วครับผมมากที่เป็นห่วงนะครับ
อ๋อจริงเหรอ
อะไรอ่ะ
ขอโทษทีลืมตัวไปหน่อย
โอ้ไอ้ลิงตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ไอ้ลิงเห็นช้างขี้ขี้ตามลิง โอ้ไอ้ลิงได้ทอง ทองตอนนี้บาทเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันครับล่าสุดไปซื้อมาก็ประมาณ10,000 กว่าบาท
นี่ก็ ไปเอาในเรื่องเลยดิ
ถามราคา
ไม่มีใครสนใจลิงอย่างแกแล้วตอนเนี้ยเขาไปดูน้องหลินปิงอยู่เชียงใหม่ นี่แกไม่ต้องตะโกนเรียกพวกให้เสียเวลาเลยเพราะพวกข้าจับพวกแกขังกรงไว้หมดแล้ว
อะไรนะ พวกแกจับเพื่อนเราไปเหรอ
ใช่แล้ว
ไอ้คนเลวตายซะเถอะ
หยุดทำไมเข้ามาไม่ซุ่มไม่เสียงกันล่ะ
ทำไมล่ะ
เราอะไม่ได้ตั้งตัวเลยนะถอยก่อน
ลิงหรือแมงสาบมีหนวดด้วย
ไอ้ลิงน้อย อยากได้เพื่อนแกคืนไหม
ใช่
เราต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
อะไร
เราต้องเอาตัวเจ้าไปจะยอมหรือไม่ยอมถ้าเกิดเจ้ามาอยู่กับพวกเรา รับรอง พวกสัตว์สดต่างๆของเพื่อนเจ้าจะปลดปล่อยจากเขาดิน
อยากได้กูค่ะ
เออ
มันไปที่
โอ้โหไอ้ลิงกำแหงมาก
เฮ้ย
เฮ้ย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 พวกเรา
เฮ้ยลุย
ลุยมันพวกเราลุยมัน
เฮ้ย
เจ้าลิงโง่นี่ไงกระบองของเจ้า เข้ามาเอาสิ เข้ามา เฮ้ย เข้ามาจะตีตายเฮ้ยเฮ้ยไอ้ฮักไอ้ จบเฮ้ยเฮ้ย บังอาจบังอาจมากๆเฮ้ย เฮ้ยโก เฮ้ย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  โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ ไอ้บังอาจทำเพื่อนข้า เดี๋ยวข้าจะสั่งสอนเจ้า ส่งกระบองมาให้ข้า เฮ้ยมา เฮ้ยมาจ้ะกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยนั่นมันของปลอมนี่ อยากตีลิงเฮ้ยเฮ้ย โอ้จบ เอ้ยเออเฮ้ยเอา โอ้ย ยับเอ้ยเฮ้ย กลัวแล้ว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  กลัวแล้ว เอาไงเอามา เอ้ย ตีเฮ้ยเฮ้ยฮึบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แค่นี้เหรอ
ยอมแล้วเฮ้ย
นะ
เฮ้ย โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ
แม็ก
เฮ้ย โอ้
จะเอ๋
เลยโอ้ โอ้ย ตาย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 ตับมัน เฮ้ย อะไรวะ
มองไม่เห็นใช่ไหมเพราะอันเนี้ยอาวุธลับ
อะไร โอ้ยทำไมเมาอย่างนี้ โอ้ยมันมากเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยไอ้ลิงบ้าเฮ้ย อ้า
รางวัลสำหรับซูเปอร์สตาร์ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ คอนโดรวม built-in จากธนาพัฒน์วิภา รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท จากบริษัทธนาพัฒน์ Property Development จำกัดมหาชน
เปียนิสโมอิสระของดนตรีที่ลงตัวเร็วๆนี้ ช้าง คนไทยหัวใจเดียวกัน เครื่องสำอาง BSC Cosmetology
กลับเข้าสู่รายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวซีซั่น2 Fantasy World อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงสาวคนสุดท้ายบ้างค่ะ เธอจะมาในบทบาทของอิเล็กทรานะคะ จากภาพยนตร์เรื่อง Daredevil นะคะ ตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ S6 นาตาลี
ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์มันในนิยาย จะเสกเธอ ให้สนใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน
พี่คะหนูยังไม่ได้โชว์เสียงเลยค่ะพี่ เฮ้อ เป็นไงคะได้ดูซูเปอร์สตาร์มาหลายคนแล้วก็ช่วงนี้ซูเปอร์ฮีโร่ตกงานค่ะ หนูนะคะ S6 ก็ต้องมารับหน้าที่กวาดลานวัดค่ะอยู่แถวนี้ใช่ค่ะเป็นแม่มดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยลูกค้าไม่เข้าร้านเลยค่ะ เครียดมาก ต้องเข้าไป standby ที่สถานีซะหน่อย อยากดูดวงค่ะใครสนใจจะมาดูดวงบ้างไหมเอ่ย
เฮ้ยพวกเรา
ฮะ
พวกเรา
อะไร
เห็นบอกได้ข่าวว่าแถวเนี้ยมีหมอแม่นๆเลย
อย่าไปเชื่อต้องพิสูจน์เลย
แต่เขามีเบอร์โทรด้วยนะ
จริงอ่ะ
เราจะโทรไปพิสูจน์ดูว่าแม่นจริงหรือเปล่า
เอาเลยเอาเลยพิสูจน์ทำไมกวนเลย
อันไหน
เลย
ลูกค้าโท ทรเข้าแล้ว ฮัลโหล
วันงานเทศกาลผ่านมา
บ้าติดแล้วติดแล้ว
ทำไมไม่ได้ยินเลยอ่ะ
อ๋อ ใส่ผิดด้าน
โอ้จะเป็นอุลตร้าแมนไงเลยนะ
โอ้โหนี่คุยโทรศัพท์ด้วยตบมุกให้ด้วยเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
1900 1900 S6 นะคะใครสนใจดูดวงก็โทรมาได้นะคะนาทีละ15 บาทเองค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
หมอเปล่าครับ หมอเปล่าครับ
หมออะไร